ราศีกันย์การงานดีก้าวหน้า การเงินต้องรอบคอบ ความรักทรงตัว สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ วันนี้เรามาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ในช่วงวันที่ 20-26 มีนาคม 2566 ครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ผู้ใดไม่ทราบลัคนาเกิดก็ดูที่ช่วงวันเกิดได้นะครับ สำหรับราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สัปดาห์นี้เราจะดูที่ดาววาสนา การงาน การเงินและความรักนะครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนาของคุณกันก่อน ช่วงนี้คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวประจำตัว เป็นดาววาสนาครับ สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับ เรือนของคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งนะครับ เป็นอุดมเกณฑ์เล็งลัคนาด้วย ดาวพระพุธมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับ ก็หมายถึงวาสนาโดยรวมของคุณเนี่ยจะมีความโดดเด่น มีความโชคดี การได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรัก ส่วนใครที่ยังโสดก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะครับ เป็นอย่างดีโดยรวมเลยนะครับ ทั้งการใช้ชีวิต การทำงาน การประกอบอาชีพ หรือการติดต่อ การขอความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความร่วมมือเป็นพิเศษนะครับ เป็นเสน่ห์แบบน่าเมตตานะครับ ไม่ใช่เชิงชู้สาวนะครับ เป็นเสน่ห์แบบความนิยมชมชอบกันนะครับ แล้วก็ดูที่ดาวพระเกตนะครับ วันที่ 23 มีนาคมครับ เป็นการย้ายของดาวให้คุณทางด้านโชควาสนาและความสำเร็จนะครับ ก็คือดาวพระเกต ซึ่งท่านจะย้ายทุกๆ 2 เดือนนะครับ ก็คือวันที่ 23 มีนาคม ต่อไปอีก 2 เดือนครับ ดาวพระเกตจะสถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับ ก็คือสถิตที่ลัคนาเกิดของคุณเลยนะครับ ดังนั้นชัดเจนเลยว่า หลังจากนี้วันที่ 23 มีนาคมอีก 2 เดือนเนี่ย คุณจะมีความโดดเด่นทางด้านโชคความสำเร็จนะครับ ทำกิจงานกันได้เรื่องที่เคยติดขัดค้างๆก็มีโอกาสไหลลื่นผ่านได้ง่าย งานเดิมที่ดีอยู่แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็เป็นดาวคุ้มภัยด้วยนะ หมายถึงว่าใครที่กำลังกังวลวิตกเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะแข็งแรงและดีขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ ดาวพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวคุ้มภัย มีโอกาสมีโชคมีลาภโดยรวมแล้วตลอด 2 เดือนนับจากนี้ก็จะมีโชคลาภเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน สัปดาห์นี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนปัตตานีนะครับ เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์เล็งลัคนาครับ การงานโดยรวมก็จะดีจะโดดเด่น จะมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะงานที่ทำร่วมกันนะครับ กับเพศตรงข้ามกับใครที่มีผู้บังคับบัญชา หัวหน้าเจ้านาย เป็นคนต่างเพศนะครับ ก็คุณจะรับความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ มีโอกาสถ้าเสนองาน เสนอผลงาน เสนอโครงการนะครับ เป็นช่วงการประกวดการร ประเมินนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้คุณจะได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ ส่วนทำการค้าการขายนะแนะนำช่วงนี้ หรือการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนนะครับ พยายามลงทุนกับต่างเพศนะครับ หรือการค้าการขายเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสได้รับยอดขายที่ดี มีกำไรที่งาม ถ้าเป็นการติดต่อเจรจาค้าขายกับเพศตรงข้ามนะครับ รวมถึงผู้ที่เป็น นักขายนะครับ เป็นเซลล์นะ พยายามติดต่อกับเพศตรงข้ามไว้นะครับ เขาจะ ชอบเขาเรียกมีความนิยม มีความเมตตาเอ็นดู แล้วก็ช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษนะครับ เราดูที่ดาวพระอังคารนะครับ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ เรื่องของการสังคม การติดต่อประสาน การทำงานกับคนหมู่มาก การติดต่อระยะใกล้นะครับ ช่วงนี้ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับ เรือนกัมมะ ดังนั้น งานคุณโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวกับการสังคม การทำงานประสาน กิจงานการใดก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะครับ จะมีความไหลลื่น จะมีความ ต่อเนื่องนะครับ งานใดที่เคยติดขัดค้างค้างในช่วงเดือนก่อนเนี่ย พยายามหรือมาหยิบจับมาติดต่อลูกค้าท่านไหนที่ เคยสนใจอย่างเดียวนะครับ กดสนใจติดต่อเข้ามานะ แต่สุดท้ายก็ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาแฟนก่อนเนี่ย คุณลองกลับไป เซลล์ดูนะครับ ติดต่ออีกครั้งหนึ่งเขามีเกณฑ์ที่จะ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็อาจจะกลับมาเปลี่ยนใจมาสนับสนุนซื้อสินค้าและบริการของคุณนะครับสำหรับผู้ที่เป็นนักขายครับ ต่อมาเรามาดูดาวพระจันทร์นะครับ ในสัปดาห์นี้ยัง ย้ายถึง 4 ราศีก็คือย้ายอยู่ 3 ครั้งนะครับ ในช่วงวันที่ 19-20 มีนาคม ดาวพระจันทร์ ดาวเจริญลาภะนะครับ เรือนของลาภผลความสุข เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ มาสถิตอยู่ที่เรือน อรินะครับ ในช่วงนี้วันที่ 19-20 ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีลาภผลแต่อาจต้องแข่งขันหรือว่า มีการแข่งแย่งชิงดีกันมานะครับ หรือมีลาภผลแล้วก็มีเกณฑ์จะเก็บรักษาไว้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ในช่วงนี้ก็ยัง สถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์ด้วยชัดเจนนะครับว่า มีปัญหาเรื่องของลาภผลผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ ในเรื่องของ ที่เป็นลาภผลอาจจะเป็นตัวเงินก็ได้นะครับ แนะนำให้ ถ้ามีโชคลาภในช่วงนี้รับมาก็พยายามแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญนะครับ จนกว่าวันที่ 21-22 มีนาคมนะครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยเจ้าเรือนลาภะของคุณจะย้ายสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิชัดเจนเลยครับ จะมีลาภผล มีโชคลาภจากคนรักจากต่างเพศนะครับ ทำการค้าการขายช่วงนี้ก็เริ่มเจรจากับคนต่างเพศได้แล้วนะครับ วันที่ 21 เป็นต้นไปนะครับ จะได้รับความช่วยเหลือมาเป็นโชคลาภทางด้านการงานรวมถึง ยอดขาย ผลงานสินค้าและบริการเช่นกันนะครับ ต่อมาวันที่ 24 มีนาคมครับ ดาวพระจันทร์ มาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับเจ้าเรือนลาภผล แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าดาวพระจันทร์ในตำแหน่งเข้มแข็งนะครับ เป็นมหาจักรและก็อุจจาวิราชดังนั้น ลาภผลในที่นี้จะเป็นลาภผลที่เป็นก้อนใหญ่ด้วยนะ ตกที่เรือนมรณะยังหมายถึงการเดินทางครับ อาจมีเกณฑ์ต้องเดินทางแล้วมีโชคลาภจากการเดินทางครับ อาจไม่ใช่โชคลาภจาก การเงินหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับ หมายถึงโชคลาภเป็นการงานนะครับ เป็นการงานรับมาแล้วงานใหญ่ครับ งานเหมาสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ หยิบจับเงินก้อนได้เลยนะครับ ในช่วง 23-24 นี้ดวงโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ มรณะยังหมายถึงมรดกอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใครอยากจะขายบ้านก็ขายได้นะครับ ช่วง 23-24 คือขายได้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ขายช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะราบรื่น ได้เงินเป็น ก้อน หรือว่าได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะครับ หรือว่าใครที่ซื้อบ้านนะครับ ซื้อช่วงนี้ก็อาจจะได้ราคาตามที่คุณตกลงที่คุณต้องการจริงๆนะครับ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ขายนะครับ ต่อมาวันที่ 25 มีนาคมครับ ดาวพระจันทร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งก็มีผล 25 26 นะครับ สถิตอยู่ที่เรือนสุภะเป็นตำแหน่งดวงอุด แล้วก็จะเป็นมหาอุดต่อนะครับ ดังนั้น ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ ดาวเป็นมหาอุดเนี่ย ในวันที่ 25 26 ดังนั้นเรื่องของโชคลาภลาภผลแบบฟลุกๆ ความสำเร็จแบบฟลุกๆ แบบง่ายๆนะแบบหยิบจับของคุณจะมาจากผู้ใหญ่นะครับ สุภะหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึง ทางไกลด้วยนะใครที่ทำการค้าการขายนำเข้าส่งออกหรือว่า ทำกิจธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะครับ สุภะออนไลน์ค้าทางไกล ก็มีโอกาสทำยอดขายมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาช่วงนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งปิดกิจการร้านค้าไปไหนนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ทำอาชีพประจำนะครับ เป็นพนักงานบริษัท สามารถใช้วันที่ 25 26 นี้เป็นวันที่โดดเด่นชัดเจนของคุณในเรื่องของการเสนอผลงาน โครงการ หรือถ้ามีงาน ให้รับมาทำอาสาเนี่ยคุณรับในช่วงนี้เลยนะครับ มีโอกาสทำได้ราบรื่นสำเร็จ แล้วก็ผลงานจะโดดเด่นเป็นที่นิยมชมชอบ ถูกตาต้องใจของหัวหน้าเจ้านาย แล้วมีโอกาสได้รับความดีความชอบอย่างแน่นอนนะครับ มีโอกาสขึ้นเงินเดือน การเลื่อนตำแหน่งก็เป็นของคุณนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดูที่ดาวพระศุกร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน การหารายได้ของคุณนะครับ แล้วก็เป็นดาวแห่งการเงินโดยธรรมชาติของดาวแล้วนะครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนมรณะ แต่เป็นประนะครับ เป็นประเกษตร ก็หมายถึงว่าการเงินยังหารายได้ได้ดี มีสภาพคล่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ ดาวตกบนเรือนมรณะก็หมายถึงมีรายจ่ายรออยู่นะครับ รายจ่ายจากการแก้ปัญหา รายจ่ายจากการเดินทาง รายจ่ายจากการกินการใช้นะครับ เพราะเป็นดาวพระศุกร์ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการ ซื้อความสุข การกิน การเครื่องดื่ม การใช้เสื้อผ้าหน้าผม และเป็นตำแหน่งประเกษตรก็หมายถึงเป็นของผู้อื่นด้วยนะครับ ก็เป็นรายจ่ายเพื่อ บางครั้งก็เป็นการสนับสนุนซื้อ ความสุขให้กับผู้อื่นอาจเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะครับ ทางนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพของคุณด้วยนะครับ เรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของ บุพการีด้วยนะอาจจะเป็นรายจ่ายส่วนหนึ่งก็อาจต้องเกี่ยวข้องกับ การดูแล ผู้มีพระคุณบุพการีพ่อแม่ญาติทางไกลด้วยนะครับ โดยรวมก็คือการเงินก็ยัง ดูแลตัวเองได้นะครับ หาเงินคล่องแต่ก็มีรายจ่ายเพื่อ อำนวยความสะดวกความสุขให้กับบุคคล ในรอบข้างแล้วก็ตนเองนะครับ ความรักครับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ดูที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ เจ้าเรือนปัตตนิของคุณ ในสัปดาห์นี้นะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนตนเองนะครับ เป็นเกษตราธิบดี แล้วก็ยังเป็น ดวงเข้มแข็งนะครับ เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ดังนั้น ความรักโดยรวมเนี่ยสำหรับผู้ที่มีแฟน มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักโดยรวมก็ยังอบอุ่นสนับสนุนกันดีนะครับ เป็นความรักที่มั่นคงส่งเสริมกัน ทั้งนี้เรามาดูดาวพระศุกร์นะครับสำหรับผู้ที่ยังโสดนะครับ ให้อิงดาวพระศุกร์เป็นหลัก ดาวแห่งความรักและเสน่หาโดยธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนมรณะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งประด้วยดังนั้น ถ้าใครกำลังโสดเนี่ยต้องบอกว่า ถ้ามีคนมาคบมาขอคบขอจีบด้วยขอคุยด้วยนะช่วงเดือนนี้นะครับ ก็คุยได้คบได้นะครับ แต่ดูระยะห่างด้วยนะครับ เว้นระยะห่างให้ดี อย่าเพิ่งตกลงปรงใจกันอะไรเป็นพิเศษนะครับ ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ของเราเป็นพิเศษก่อนนะครับ คบได้นะครับ เพียงแต่ถ้าตกลงปรงใจกันเลยในช่วงเดือนนี้สัปดาห์นี้เพราะดาวยังอ่อนแอนะครับ มีโอกาสที่วันข้างหน้าอาจจะ ความรักจะสั่นคลอนได้ง่าย หรือว่ามีโอกาสต้อง แยกย้ายกัน ตามดวงนะครับ เนี่ยทั้งนี้ก็คุณก็ยังมีดาวพระพุธนะครับ ดาววาสนาคุณในช่วงนี้ มันเกี่ยวข้องกับดาวเจ้าเรือนความรักนะครับสำหรับผู้ที่ยังโสดต้องบอกว่าดาวเป็นนิดด้วยครับมีโอกาส แม้จะมีความรักได้นะครับแต่ก็ต้องดูแลระยะห่างหนึ่งแล้วก็รักตัวเองให้มากเป็นพิเศษจะดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกันครับ การงานของคุณอ่ะดีแน่นอนครับ มีความก้าวหน้า มีโอกาส ต่อยอดธุรกิจมีโอกาส ยกระดับตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะครับทำการค้าการขายก็ยังทำเงินได้ดีอยู่นะครับ การเงิน หาเงินได้ดีครับ การเงินคล่องตัวแต่มีรายจ่ายเพื่ออำนวยความสุขให้กับตนเองและคนรอบข้างคนที่รักครับ ความรักก็ยังโดยรวมก็ยังอบอุ่นทรงตัวนะครับสำหรับผู้ที่ยังโสดก็ ประคองตัวเองนะครับคบได้จีบได้แต่รักตัวเองให้มากครับ ท้ายนี้กับผมก็ขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีกันครับ พิมพ์คอมเมนต์มาว่า กันดวงดีมีโชค และขอให้คุณดวงดีมีโชคตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ